ฉันขอบคุณเงิน ฉันเชื่อมต่อสนามพลังงาน ฉันได้รับเงินตลอดเวลา ฉันมีความสุขทุกครั้ง ที่เห็นเงินในบัญชีฉันเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ฉันได้รับเงินปาฏิหาริย์ ฉันปลดล็อกเรื่องการเงิน ฉันมีความสุข ฉันเหลือเฟือ ฉันมั่งคั่ง ฉันมีอาชีพมหัศจรรย์ มีผู้คนมากมายยินดีให้เงินฉัน ฉันขอบคุณทุกครั้งที่มีเงินเข้ามาในบัญชีฉัน ฉันได้รับเงินตลอดเวลาทั้งยามหลับยามตื่น ฉันขอบคุณ